นั่นทำผู้ว่า ขอบคุณ
ไม่ต้องคนนู้นหรอก
นั่นแหละขอบคุณนั่นนะผู้ว่า
นาทีไหมอ่ะ
ไอ้อันอีคนเป็น คุณนาที่
เยอะมากมาก
ระวังรถระวังรถนะ
เปิดตะโหมดมาแล้ว ตะโหมดตะโหมด อยู่นี่ อยู่นี่
น้องเห็นผู้ว่าไหมคนไหนผู้ว่า
อำเภอเมืองพัทลุง
น้องหนูเล็กไม่รู้จักผู้ว่าทีเหรอ
ดูไม่ออก <laughs> ดูไม่ออก
เออรู้ไม่ออก แล้วคนไหนอยู่ตรงนั้นแหละ
ที่เรากินเยอะ
ชาวพัทลุง
เด็ก
ช่วยกันสืบสาน
ไปน้องไป
ช่วยกัน
เล็กไปตรงว่าไปน้องไป
ดูแลปรับปรุง ให้รุ่งอาราม
ไอ้ยะ เล่นเล่นเล่น
ส่งเสริมสืบสานในด้านของศิลป์ คือศิลปินหนังตะลุงมโน รา สืบทอดต่อไป ให้เขาเป็น
ลาวลาวลาว
รุ่นปู่รุ่นย่าทำมาหลายอายุคน น้ำตกสวยพร้อมด้วยมีแหล่งนกน้ำทะเลสาบงามเลื่องลือไปทุกแห่งหน เขาอกทะลุ มีรูกลมกลมนายน มีเขาชัยสน ระอุมีน้ำพุร้อน ให้สิ่งเหล่านี้ อยู่คู่จังหวัด ช่วยกันป้องปัด อย่าให้ทำลายตัดตอน ของดีทั้งนั้นเหมือนดังคำขวัญแน่นอน อย่าให้บั่นทอนให้อยู่คู่ฟ้าเมือง
โอใช่ไหมของตะโมนนะ โอเค ไม่กล้าไปนะพี่นะ เอาไปไหนอะ
เขาอกทะลุ มีรูกลมกลมนายน มีเขาชัยสน ระอุมีน้ำพุร้อน ให้สิ่งเหล่านี้ อยู่คู่จังหวัด ช่วยกันป้องปัด อย่าให้ทำลายตัดตอน ของดีทั้งนั้นเหมือนดังคำขวัญแน่นอน อย่าให้บั่นทอนให้อยู่คู่ฟ้าเมือง
ไม่แมว
รุ่นบินแล้ว ถึงก้าวไปไม่ได้ลูก
ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้โดนบินอยู่ โดรนบินเข้าไม่ได้นะจ๊ะ เอามุม360องศาเลยนะ ผมก้าวไม่ได้ คลิปนี้จะไม่ตัดนะทุกคน ลงเลี้ยวๆนะคะทุกคน ลงเลี้ยวๆนะ ไม่ตัดนะคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ <laughs> หาตำรวจไม่เจอ <laughs>
คนที่ห้าข้างใน
ข้างในนู้น
นับหนึ่งสองสามสี่ห้าแถวที่ห้าข้างในคือข้างนอกนี่ของคนอื่น ข้างหน้าข้างคนที่ห้าข้างในอ่ะเป็นของเรา
อ๋อ
ใช่ นี่ลงมาตรงนี้ลงมาตรงนี้
คนในนี้มัน ดูไม่เห็น
ไม่ดูเดียว
อ๋อนี่อยู่นี่ไงอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอ๊ะแล้ว
ใช่เนี่ยเริ่มจากเนี้ยอ่ะเริ่มจากเนี้ยไปนู่นใช่
เห็นแล้วนี่อยู่นี่
แล้ว นวดที่มีผูกผมแดงๆริบบิ้นโบสีสีนผมสีสีนสูงสูงนั้นเออนั่นแหละนะมองตรงนั้นไปนู่นเลย เมื่อกี้
มันไม่ค่อยเห็น
ใช่ใช่เมื่อกี้พี่ถ่ายแบบ ซูมอ่ะซูมเข้าไปอ่ะเออซูมเข้าไปอ่ะ
น้องฟ้าลงไอ้นู้นด้วยแหละก่อนเนาะ
อะไรนะ
น้องฟ้าลงช่อง
อ๋อ
YouTube
อ๋อ
อีกอย่างหนึ่งโดรนบินด้วยก็ไม่ได้
อ๋อใช่
<laughs> นนบินอยู่นู่น
นั่นแต่เนี่ยไอ้นั้นอันนั้นอสอันนั้นอสเข้าไปก็ไม่
บินไม่ได้ ไม่ได้
ไม่เราอันอย่าเข้าดีกว่าเดี๋ยว
เออไม่ได้
เข้าไปขอบขอบได้
คะ
เดินเหมือนพี่คนนั้นได้ไหม
เข้าไม่ได้กลัว
เดินขอบขอบ
ไอ้นั้นนั่นเขาเป็นอสในไง
โอเคมันไม่ได้
เข้าไม่ได้
เราติดนั้นไม่ได้
ขนาดเพิ่งเป็นเจ้าหน้าที่เพิ่งยังไม่กล้าเลยนะ
นั่นน่ะเลย
บอกแล้วแต่กรอบนอก ถ่ายไม่ได้บอกนั่นเด่นทีไอ้นู้นแล้วเมื่อกี้ตำรวจแล้วบอกถ่ายไม่ได้นะข้างใน
อะไรนะ ใช่ ตอนแรก
<laughs> เอาแค่กรอบนอกนะ
คือวันซ้อมมันถ่ายแล้วไงถึงวันซ้อมเพิ่งส่งให้แล้วไงเออ
อันนี้ลงช่องด้วย
เนี่ยมีแม่ของเราคืออยู่ข้างในไง
ไม่เห็นเลี้ยวฝั่งนู้น
ใช่ค่ะของเราอยู่ข้างใน ของเราอยู่ข้างใน
ใช่ใช่เส้นสีฟ้าเป็นเส้นตี
อยู่ข้างใน
อ่า
กรอบได้
อ๋อแล้วนี่เดี๋ยวเขาค่อยแปลใหม่อ่ะเนี่ย
ในเพจก็มี
ฮะ
ของตำรวจมีเพจด้วย
อืม
ของตำรวจ
อ๋อ
สร้างครบหมดเลยทั้ง
มีเพจ
YouTube แล้วก็เพจ ครบ
อ๋อเก่งจัง
ทำเพื่อ ผลักดันนะผลักดันของตำรวจโดยเฉพาะเลย
อืม
อีกอย่างช่อง YouTube น้องก็ทำมาเกือบ10 ปีแล้ว
โอ้ โฆษณาลงกี่ตัวแล้วเนี่ย
ช่องที่สองผู้ติดตาม17,000
อืม
ก็นี่ได้นี่มา
อื
<laughs>
ม ใช่เหมือนน้องที่ไปฝึกงานที่สำนักงานตอนยะลาเขาก็อันนี้นะเขาก็ทำช่องตอนแรกอันมีคนติดตามตอนเขาไปฝึกงานอ่ะประมาณ4-5
อันนี้
พันแล้วพอมาฝึกงานนั้นเราก็ช่วยกันแชร์ช่วยกันในสำนักงานหน่วย่งานเนาะไปกดไลค์กดอะไรแล้วก็
อืม ใช ใช่
ออกงานแล้ว
ตอนนั้น
ตอนนี้คนตามหลายหมื่นแล้ว
ช่อง
ได้ซื้อมอไซค์เลย
<laughs>
เออ
กว่าจะได้ช่องนึงโอ้
ใช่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 
เหนื่อยมากน้องบอกเลยว่าเหนื่อยมาก
ใช่กว่าจะนะมันก็กว่าจะได้
เป็นปีอะ ถ่ายมุมนี้ก็สวยแล้ว เข้าไม่ถึงไม่ใช่อะไร คลิปนี้เรียวๆนะจ๊ะเอาแบบเรียวๆนะจ๊ะ ไม่ตัดนะจ๊ะ เห็นแม่แล้วเห็นแม่แล้ว เห็นแม่แล้ว เห็นแม่แล้วรูป
ภาพรวมโอเคนะน้องนะ
ใช่ใช่
ที่เราไปไม่ไปมั่วกับเขาก็เลยเขาโอเคอยู่
ใช่นั่นแหละที่เขาไม่ถ่ายเข้าไปเท่าไหร่ เพราะเวลาเขาบินโดรนอ่ะมัน
มันไม่สวย
ใช่
แต่อยู่โกโก้แบบนี้โอเคกว่า
มัน มันจะมีสิ่งแปลกปลอม
เหมือน โอเค
โอเค
Every time I train myself because of you. If you wanna be in my way, 'cause of me. The stars were shining to me away, whispering, I want you to know you're my world. Every time I'm